ไปที่ไหนไว้ใกล้ได้
คนยิงไปกี่นัดอ่ะ คนยิงอ่ะ
คนยิงคนยิงที่เห็นเนี่ยที่เห็นในภาพวางอยู่หลังรถเนี่ยนะคนนี้นะ
แค่จ่อเฉยๆไม่ได้ยิงใช่ไหม
อ่า ไม่ได้จอดมาไหนแล้วเสร็จแล้วมันขึ้นมอเตอร์ไซค์ยังไงเอาลองดิเออใครมารับ
อ๋อ
เออ นี่นะวันนั้นมารับแล้วก็อย่างนี้นะ นี่ภาพตรงนี้นะฮะนี่หลังจากหลังจากเสร็จแล้วนะฮะเรามีรถมารับก็นั่งคู่ไปด้วยกัน นะครับเออ โอเคครับ ได้นะให้เรานะชี้ถูกนะ เป็นหมวกที่ใช้ในวันเกิดเหตุ นะครับจากภาพคลิปข่าว นะครับเพราะฉะนั้นกลุ่มนี้ยังเหลืออีกหนึ่งคน ทราบตัวแล้วนะครับขอเวลาอีกนิดหนึ่ง คนนี้ก็คือคนที่ขี่จักรยานยนต์ นะครับแล้วก็ขณะนี้ยังนำอาวุธปืนไปอยู่นำอาวุธปืนไปด้วยนะครับตอนนี้เราได้ได้คนยิง ได้รถจักรยานยนต์ที่ใช้ขี่ในวันที่เกิดเหตุ นะครับก็เป็นความคืบหน้าที่อยากจะกราบเรียนพี่น้องสื่อมวลชนให้ทราบว่า คดีในลักษณะนี้นะครับเป็นกลุ่มวัยรุ่นซึ่งเกิดการเขม่นกัน นะครับมีเหตุกันมาก่อนมาเจอกันพบกันสวนทางกันขี่จักรยานยนต์สวนทางกัน ก็ลงมาใช้อาวุธปืน แก้ปัญหาด้วยอาวุธปืนเพราะฉะนั้นเรายอมไม่ได้นะครับตำรวจและทหารเราร่วมกันบูรณาการกำลังกัน สืบสวนจับกุมได้เหลือแค่คนเดียวนะครับก็ขอเวลาให้เจ้าที่ทำงานอีกระยะหนึ่งก็เชื่อว่าจะได้มาทั้งหมด ร่วมกันมีอาวุธปืนและใช้อาวุธปืน นะครับยิงปืนที่สาธารณะโดยไม่มีเหตุอันควร นะครับ เชิญครับ
ก็ขับผ่านเขาครับแล้วเขาก็ ขับผ่านไปแล้วกวักมือเรียกครับแล้วเขาก็ขับรถตามมา
เดี๋ยว
ครับ
อ่ะน้องพูดลงพูดตรงนี้
พูดหน่อยพูดหน่อยเดี๋ยวรถอะไรทำไมทำไมถึงไล่
อ่ะดูที่มันยังไงมันมันเออ
ก็
ยิง
ผมขับรถสวนเขาครับ
เออ
แล้วทีนี้เจอเขาก็ผมเห็นเขาก็โดดลงมาควักปืน
แล้วไง ไม่ใช่รู้จักกันมาก่อนเหรอ
ไม่รู้จักครับ
ถ้าไม่รู้จักแล้วทำไมต้องหยุดรถทำไมต้องลงมายิงกันอ่ะ
ก็ผมเห็นเขาขับสวนไปแล้วเขาก็ควักปืนออกมา
เห็นเลย
ครับ
อ่ะไม่เคยมีเรื่องกันก็อาจจะควักปืนหรืออาจจะทำอย่างอื่นเกี่ยวอะไรกับเราอ่ะ
นี่ผมไม่ทราบครับ
แต่เราหยุดเลย
เราอยู่ในหมู่บ้านไหม
ไม่อยู่ครับ
ใช่ไหมดวงตกลงใช่นะใช่เราไหมเนี่ยนี่ดูสิ ที่ลูกนี่เนี่ยใช่ไหมที่ยืนอย่างนี้นะมาใกล้ๆลุกขึ้นยืนเลย ใช่ไหมใช่เราไหม
ไอ้ดวงไอ้ดวง
หันหน้านี่หน่อยตัวหันนี้นี่อ่ะ
เออดวงชี้เลย ชี้เลยนะเออ
หันหน้านี่
หน้าหน้าไปทางกล้อง
หน้าไปทางโน้นป่ะ นะใช่เรานะเนี่ยซ้อนท้ายจักรยานยนต์นี่ใช่เราหมดนะ เออ รถจักรยานยนต์นี่ใช่ไหมของเราคันนี้ไหม ของเพื่อนนะใช่แต่คันที่ขับ ชื่อขับชื่อ โอเคเหลือแบงค์อีกคนหนึ่งอ่ะลองขึ้นซ้อนนี่ตอนนั้นยังไงซ้อน เออซ้อนเลย